You, you, you. California dreaming about you.
โยไฮสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่วงการรีวิว mod อีกแล้วนะครับ ก็ mod นี้ที่ผมบอกจะแตกไฟล์นะครับไปกดค้างนะครับ สมมุติถ้าคุณโหลด อี เอส ไฟล์มาคุณก็ไปเข้าไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดนะฮะ นะฮะ ถ้ามันขึ้นหน้าอย่างนี้นะ คุณก็เลื่อนไปด้านขวานะฮะ จนกว่ามันจะเจอหน้าแบบนี้นะครับ ถ้าคล้ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดไว้ที่ไหนครับ โอเค นิ้วโป้งผมทำงานไม่ได้นะ ผมใช้นิ้วกลางกัน อ่ะ ดาวน์โหลด พอเข้าไปที่ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็กด mod One Piece ของผมนะครับ อ่ะ กดแตกไฟล์ แล้วก็กดตกลงนะฮะ นี่ครับ ก็จะได้ไฟล์ตัวสีฟ้านี่มานะฮะ นะครับ ไอตัวสีฟ้านี่นะ เนี่ย ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ย เนี่ย ไอตัวเนี้ย mod One Piece เนี่ยครับ ไม่ต้องวางไหนครับ อ่ะ พอเข้าไป นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ให้คุณทำการโหลด Blockluancher เลยมา มาเลยนะครับ ต้องมี Minecraft ศูนย์จุดห้าจุดหก นะฮะ แล้วก็ Blockluancher ที่รัน ศูนย์จุดห้าจุดหก ได้นะครับ อ่ะ แล้วก็เราจะเข้าไปเลยนะครับ กดตรงรูปประแจนะฮะ พอกดตรงรูปประแจให้กดคำว่า Texture Pack นะฮะ กดเข้าไป นะครับ กดตรงรูปบวกตัวนี้นะครับ มุมขวาล่างนะครับ ไฟล์ที่คุณเก็บไว้แล้วก็แตกไฟล์ไว้อะครับ กดดาวน์โหลด mod One Piece by Fetcherit เนี่ยครับ ผมผม อ่ะ เข้าไป One Piece อ่ะ โอเคครับ ถ้า Minecraft มัน เอ้ Blockluancher มันเด้งนะครับ ก็ให้คุณทำการเข้ามาอีกรอบหรือไม่ก็รอมันนะครับ กดเมนูย้อนกลับนะฮะ โอเค พอมาอีกครั้งก็กดตรงรูปประแจเหมือนเดิมครับ ผมหาของผมมันหายากว่ะ มันจะอยู่ที่จริงมันจะเป็นรูปประแจนะ แต่ผมทำไม่ให้เห็น กดเป็น G Mod Spirit อันที่สองนะฮะ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะ ไออันนี้ไม่ต้องทำตามนะ ให้อ่า สิ่งที่คุณต้องทำทำคือกดรูปบวกนะ กด local storage อันแรกนะฮะ แล้วไฟล์ที่คุณเก็บไว้นะ mod One Piece mod One Piece by Spirit ก็จะมีอย่างนี้นะ โอเค กด อันที่หนึ่งแล้วใช่ไหมครับ เข้าไปอันที่สอง จะยาก จะยุ่งยากเลย อันนี้ไม่ใช่ จะยุ่งยุ่งยากเลยนะฮะ กดอันที่สาม เว้ย อุ้ย ยังไม่เสร็จนะครับ เมื่อกี้อันที่สามนะจำไว้ กดรูปบวก ทำกว่าจะครบทุกอันนะครับ อันที่สี่ อันที่ห้า ผมนับเป็นทีละชั้นทีละขั้นนะฮะ อันที่หก อันที่เจ็ด นี่ โอเค เสร็จแล้วกดเมนูย้อนกลับนะคะ ก็จะเด้งไปที่ Blockluancher นะฮะ ก็กดทำการกด play เดาเคาะคืออะไร อันนี้ House of the Dead นะ ของ Skybox Channel นะ ผมว่าจะรีวิวให้เขาแต่ว่า หาไม่เจอครับ กุญแจกระจุงกุญแจอะไรสักอย่าง อ่ะ ให้คุณเข้าแมปไหนก็ได้ครับ ต้องเป็นแมปอมตะเท่านั้นนะครับ หรือ Creative นะครับ ที่เรียกว่าสร้างสรรค์นั่นเองนะฮะ กดตรงรูปบวกนะฮะ อ่ะ พอกดตรงรูปบวกแล้วนะครับ ให้กดไปที่รูปดาบนะฮะ โอ้ เชดก็จะมีของแบบนี้เลยนะฮะ โอ้ นก ก็มีของเยอะแยะมากมาย ทีนี้ไม่บั๊กแล้วครับ อ่า คราวแล้วที่ผมบั๊กก็เพราะใส่ mod mod อื่นลงตามนะฮะ จะใส่ mod ลงอื่นลงตามก็ได้ครับ แต่ห้ามใส่ตัว mod ที่มี texture pack นะครับ เดี๋ยว texture pack มันปนกันแล้วก็หาหายุ่งเลยฮะ อ่า ก็จะมี อันนี้ head แปลว่าหัวใจสินะ เนี่ยครับ ก็จะมีฮาคิเนี่ยฮะ ฮาคิของผู้เป็นราชา สองรูม มีหลายอย่างครับ อันนี้ อันนี้รูมน่าจะสร้างแบบ สร้างเป็นอย่างนี้นะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยติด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 นี่ฮาคิ ผมก็จะติดสเต็งมา คลิกที่พื้นนะ แล้วก็ต่อยสัตว์ตายเลย นะฮะคีย์ในการมองเห็นนี่คือจะการฆ่าศัตรูรอบข้างใช่ไหม นะใช่เปล่า เอลศัตรูรอบข้างก็จะติด ไม่รู้นะฮะ โอ้ย อันนี้มองเห็นในกลางคืน มันจะบั๊กเป็นบางอันนะ ได้ไหมเนี่ยวันนี้ โอเคครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ชอบมากอย่าลืมกดซับนะฮะ สำหรับวันนี้ ก็ เนี่ยครับ ของมีแค่นี้